สวัสดีครับช่างโดเนตกินให้อ้วนตายวันนี้เราอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทร์แล้วนะ วันนี้เรามาเจอคุณน้องคนสวยนะคนดังในโซเชียลแล้วนะวันนี้เรามาเจอตัวจริงเสียงจริงเนาะ ขายอันหนึ่ง20,000 กีบนะแล้วก็25,000เนาะ ถ้าเป็นห่อถ้าใส่สาหร่ายจะเป็น25เนาะ
ไม้อ่ะ
โดย
ไอเดียดีมากเลยเนาะ
โดยถ้าบ่นึงเด้ออ้ายต้องได้ถ่ายคิวก่อน
ธรรมดาซาวถ้าใส่สาหร่ายแบบนี้เป็น25โดย 25,000
โม่คนแม่
โดยอ้ายได้เข้าก่อนแล้วจึงจ่ายเงินเด้ออ้ายได้คิว18
เอา
โดย
แบงนี่จ้ะ
ตอนนี้คิวไป18แล้วนะ
45
โอ้พอดี
มุน
ไข่ดำ
เก่งเลย แต่มันจะกำไร
บอกก็ให้เอ้ยแล้วสอนดี
ตอนนี้อยู่ในตลาดเนาะ
โดยเข้าไป
วันนี้ก็คิวเยอะนะข้างหลังก็ นั่งมานั่งทานก็ได้นะด้านหลัง
ตาเขาได้ป่ะแก
แม่น
ว่าเราเล่นนาย เราเล่นนาย เราเล่นนาย เอาเรา
ตอนนี้เหมือนเครื่องจักรติดแล้ว <laughs> ไปด่วนแล้วตอนนี้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
10เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ฮะ
10เท่าไหร่แล้ว10แล้ว10แล้ว
10กับ11แม่นบ่ต่อไป12
12แล้ว
ว่าแล้ว ว่าใครน่าจะ
เสร็จแล้วเขาก็จะตัดโน่น ตัดข้างหลังโน่น
ยังตัดขาด
มาดูบรรยากาศไอเดียเด็ดๆของพี่น้องชาวลาวนะวันนี้นะขาย คิว9
บอต้องเอา ได้เลยเด้อ เอา นี่บัดนี้หก
อ่าเบอร์หกแม่นแล้ว20,000
เด้อ
ธรรมดา
ใช้เป็น เตากระทะไฟฟ้าเครปนะ
โดยขอบใจเด้อ
ได้เลยเข้าใจ ตัวนี้ของเจ้าที่12เนาะตัวนี้นะ สอง
สลายบ่
สองสลาย
25,000
เขาได้แถมน้ำพริกน้ำปลาป่ะ
อืมบ่มีนาย
ไม่มีเนาะ
เพราะว่ามันบ่เข้ากันกับซอส
อ๋อมันไม่เข้ากันโอเค
โดย โดยได้เดี๋ยวเฮ็ดปลามาให้เด้อ
11อยู่บ่
นี่
ฮะ
ค่ะ
11 2วันนี้นะ
ค่ะเป็นสาหร่ายสองเนาะ แม่นบ่
แล้ว ที่มาแพงตรงสลัดนี่เนาะ <laughs> ใส่อย่างละแผ่นอย่างละแผ่นนะครับ
แม่นแล้ว โดยสั่งเลยเด้อ
ตัวนี้ไอ้ W ที่9เด้อ ไอ้ บัตรคิวกันเด้อ
อ้ายเอาแบบใดธรรมดาหรือสาหร่าย โดยสาหร่ายกล่องหนึ่งของอ้ายเบอร์19
ตอนนี้ก็น่าจะ12 13แล้วนะคิวหน้าของเราได้แล้ว
ธรรมดาซาวสาหร่าย25โดยเอาจักกล่อง เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อเดี๋ยวบัตรคิวให้เด้อแป๊บเดียว เอาบัตรคิวให้ลูกค้า
ดูแล้วทำไมน้องหุ่นดี
แล้วจะกล้องเจ้า
หมุนไปหมุนมา
<laughs>
<laughs>
สาหร่ายกล่องหนึ่งของเรา
ตัวนี้อยู่12กับ13ร้อยเท่าไหร่13เดี๋ยวทิมให้เดี๋ยว ซื้อไปกินแล้วบ่เนี่ย อันนี้เหรอเรากิน อันนี้ว่าเจ้ากินกินนี่โอ้
กินนี่เลยนะหิวข้าวพอดี
ต่อมา
อีกคิวเดียวอีกคิวเดียว ขาย1 เดือนนะโหมีคิวยาว20-30 อัน นี่น้องก็มาช่วยอ้าวเหมือนเดิม เอาไข่มาตีก่อน กล่องละลูกใช่ไหม
สองหน่วย
สองหน่วย
โดย
มาให้ไข่เยอะนั่นน่ะ2 หน่วย อุ้ย ร้อน โดนบัวข้าว
คิวที่14แม่นหยัง บ่เข้าใจ
สลายหมูสับ
เอาสองกล่อง
เออสลายฮอทดอก
กล่องหนึงใส่แต่หมูสับกล่องหนึงใส่แต่ฮอทดอก
เออแม่น 12อยู่บ่
ส่งไม่อยู่
12อยู่บ่
ปลาไว้ปลาไว้ กินปลาไว้ให้ลูกค้ามาหาสิมาเอา
11 12เด้อ
หาพิซซ่าเลยตัว บอกว่า11 12โทรสั่งพิซซ่าเลย
13อยู่บ่13
เอาไปคิวด้วยนะครับใครยังไม่ได้
4
สั่งและบ่ โดยสั่งเลยเด้อเราบัตรคิวเลย
ขอบใจ อีก2อีก5คิวไอ
โดยแล้วอ้ายค่อยกลับมาเอาเด้อ
ละเอียดเด้อ ใส่สลาย ใส่สลายบ่เนาะใส่สลายไปเลยบ่
สามารถนั่งกินข้างหลังได้บ่อ๋อ
เป็นโต๊ะของฮันน้ำ
อ๋อเป็น
เป็นโต๊ะของฮันทั้งค่ะ
อ๋อก็ต้องสั่งน้ำก่อนถึงจะกินข้าวได้
ตั้งแล้วบ่ ตัวนี้ได้คิว23ตอนนี้อยู่คิวที่14 15ในอีก10คิวประมาณ30นาทียังหรือว่า25นาที
ไปดูคลิปนี้ก็มาดูนะฮะการทำมาหากินของ
มีแต่มาฮอดลาแจ้งเฮาเด้อว่า
หนุ่มสาวนะเป็นคนรุ่นใหม่นะรู้จักทำมาหากินนะฮะ บางคนก็ส่งตัวเองเรียนบางคนก็ทำงานให้ครอบครัวนะ
ใส่แต่หมูสับกับฮอทดอก
ใส่แต่หมูสับแล้วก็ฮอทดอก
ถึงสวยขนาดไหนก็ไม่อายทำกินนะ
ได้ปะ
จริงๆระดับน้องต้องเป็นเพตตี้แล้วนะรายได้เนี่ยเป็นแสนเนาะแต่ว่าน้องไม่เอานะน้องมาขายไข่เจียว ดีเนาะมีความสุขกว่าเนาะ
โดยมีความสุขกว่า
มีความสุขกว่ามี
ภูมิใจกว่า
ภูมิใจกว่าโอ้โหขนลุกเลยนะคำนี้คุณน้องบอกว่าภูมิใจกว่าที่ได้ทำงานนะแบบนี้เนาะ แต่ที่ภูมิใจกว่านั้นคือสวยผิดปกติ <laughs> มนุษย์มนา
ขอบใจ
ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามครับเดี๋ยววันหลังมีโอกาสแล้วเราจะมาเยี่ยมน้องใหม่เนาะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราได้คิวแล้วนะขอบคุณที่ติดตามกินให้อ้วนตายขอบคุณคุณน้องด้วยนะครับที่อนุญาตให้เราถ่ายทำบรรยากาศร้าน ในนครหลวงเวียงจันทร์นะครับขอบคุณที่ติดตามครับสวัสดีครับ